เจอกันหน้า summon ครับเจอกันหน้า summon เมื่อเราเมื่อเราครบห้าสิบไลค์เจอกันหน้า summon ครับ หน้าสุ่มครับ นะฮะเรามาสุ่มแจกกันนะทุกคน ไม่ต้องกลัวนะทุกคนอันนี้คือตัวอะไรตัวนี้ตัวดีเนี่ยหนึ่งนาทีไง จ้าอีกหนึ่งนาทีนะอีกหนึ่งนาทีแจกแจกมาละนะครับนี่เอาตัวนี้ไปเลย ใช่ครับรอเอาชื่อครับรอเอาชื่อครับ อ่า อ่าไม่ต้องไม่ต้องเขียนครับวันนี้ผมแจกฟรีๆไปเลยไม่ต้องเขียนครับขอให้เข้าเซิร์ฟวีมากดไลค์ปุ๊บผมเอาชื่อในยูอ่าชื่อในในเซิร์ฟวีเท่านั้นแล้วก็แจกไปเลยนะครับสำหรับมาดาระนะครับผม อ่ามาแล้วครับใจเย็นครับมาก็โอ้โห โคตรเยอะ เออใช่แต่ไม่เป็นไรครับผมจะเอารายชื่อพวกนี้นะหนึ่งอีกหนึ่งนาทีแล้วกันนะฮะ โอ้โหคนอย่างเยอะครับคนดู เรามาลุ้นกันนะใครจะเป็นผู้โชคดีนะฮะ อ่ะผมขออนุญาตปิดเพจแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะวุ่นวายเนาะ อ่ะ นะสวัสดีครับพี่ครับแมปอะไรครับอ่า ในในนี่ครับเซิร์ฟวีอยู่ในนี่เลยครับอยู่บนทูบเลยครับผมทิ้งเซิร์ฟวีละผมทิ้งเซิร์ฟวีให้อยู่บนทูบแล้วครับผมเซิร์ฟวีเต็มหรือเปล่าไม่เต็มครับเซิร์ฟวีมีทั้งหมดกี่คนน้องชายห้าสิบปะเข้าได้กี่คนหกสิบปะ สี่ห้าหกสิบครับไม่เต็มครับน้องชายเข้ามาเลย นะอีกหนึ่งนาทีผมสุ่มแจกละ อีกหนึ่งนาทีผมสุ่มแจกละ เล่นด้วยมาเลยครับ เซิร์ฟวีอยู่ในยูทูบครับ เห็นครับเห็นครับ มา มาแจกกันนะจะแจกกันนะโอเคผมสุ่มรายชื่อละ อ่ะ อ่ะสุ่มหมายเลขแล้วนะฮะไม่ใช่สุ่มรายชื่อสุ่มหมายเลขแล้วนะคนดู อ่ะนะครับผมจะสุ่มให้ทุกคนเห็นไปเลยนะ อ่าผมจะสุ่มให้ทุกคนเห็นไปเลยนะให้ทุกคนเข้าเกมมาแล้วผมจะเอาตัวเลขเนี่ยเอาตัวเลขเนี่ยทุกคนก็คือหมายเลขหนึ่งเลยนะหมายเลขหนึ่งตั้งแต่ชื่อรายชื่อข้างบนเลยนะครับผม รายชื่อข้างบนนะตั้งแต่ สิบสาม วาย คือหมายเลขหนึ่งนะ สิบสาม วาย คือหมายเลขหนึ่งนะครับคนดูแล้วก็คนมาคนสุดท้ายเลขที่อะไหรก็คือ the the พี เอ็กซ์ นะฮะ the พี เอ็กซ์ ดี สอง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  คือคนสุดท้ายนะผมจะรับหมายเลขแบบนี้ไปเรื่อยๆนะทุกคนนะแต่ผมจะสุ่มตัวเลขนะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันนะ อ่าเดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันนะครับหน้าจอสักครู่นะฮะ ครับหน้าจอสักครู่นะฮะ เดี๋ยวเรามาลุ้นหน้าจอกันสักครู่นะทุกคน มีทั้งหมดกี่คนเอ่ยมีทั้งหมดกี่คนนะครับผมแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่า มีทั้งหมดกี่คนเอ่ยนะฮะ อ่าแป๊บหนึ่งนะฮะอ่านะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตรับตัวเลขสักครู่นะอ่าตัวเลขสักครู่นะทุกคนนะ อ่ามามามานะฮะตื่นเต้นตื่นเต้นจะได้แจกมาละกันแล้วนะครับผม มามีใครบ้างครับ YouTube ชื่ออะไรครับมหาเทพแบงค์แบงค์ครับชื่อเหมือนกันหรือไม่ก็ปัดขวาคลิกลิงก์เลยครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเก้าสามสิบสามเอ็ดโอเคสามสิบห้าคนนะฮะ โอเค ถึงสามสิบห้าคนนะอ่ะผมจะสุ่มตัวเลขเลยนะ ผมจะสุ่มตัวเลขเลยนะคนดูเอาละฮะห้าสิบไลค์เรานะฮะถึงไวมากครับผมกับการแจกมาดาระครั้งนี้ฮะ เอาพาร์ทได้สตาร์สตาร์เอ้ยบาดาระได้ไหมได้ครับน้องชายมา จะแจกกันนะ อันนี้คือสุ่มทิ้งก่อนนะอันนี้คือผมสุ่มทิ้งก่อนนะทุกคนสุ่มทิ้งก่อนนะนี่คือสุ่มทิ้งก่อนนะ ยี่สิบเอ็ดครับ ยี่สิบเอ็ดครับอันนี้คือสุ่มทิ้งนะสุ่มทิ้งนะ คนที่ยี่สิบเอ็ดนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่ะโอเคต่อไปเราจะสุ่มจริงละเราจะสุ่มจริงละใครที่เข้ามาตอนนี้ทันยังทันนะผมจะสุ่มจริงแล้วนะเออใครที่เข้ามาตอนนี้ยังทันนะผมจะสุ่มจริงแล้วนะฮะ เออมา สุ่มเจ๋งมาละครับผมมา หมายเลขยี่สิบสองครับมาเรามานับกันช้าๆนะครับคนที่ได้มาแล้วนะ สิบสาม วาย คนที่หนึ่งครับ ห้าร้อย วาย คนที่สองครับ หกสาม คิว คนที่สามครับ แปดสี่ อาร์ ที บี คนที่สี่ครับ Baby Boy คนที่ห้าครับ Bacon God คนที่หกครับ ศูนย์ศูนย์เจ็ดจ้าคนที่เจ็ดครับ ศูนย์ศูนย์เจ็ดจ้าคนที่แปด เอ็กซ์ ทู คนที่ X คน เอ็กซ์ ทู คนที่เก้าครับ Black Cat คนที่สิบครับ อ่า Bot God คนที่สิบเอ็ดครับ อ่า Buck คนที่สิบสองครับ ดี ซี ทู คนที่สิบสามครับ ดี เอฟ จี คนที่สิบสี่ครับ อี เค คนที่สิบห้าครับ อี ยู คนที่สิบหกครับ จี เอ แอล แอล คนที่สิบเจ็ดครับ ไอ แอล สอง คนที่สิบแปดครับ ไอ แซด คนที่สิบเก้าครับผม เจ เอ แซด ดี นะฮะ คนที่ยี่สิบครับ เค ไอ เอ็ม คนที่ยี่สิบเอ็ดครับ และ เอ็ม เอ จี จี เอ้ย เอ็ม เอ จี จี ไอ อี คนที่ยี่สิบสองครับ นะ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอ็ม เอ เจ จี นี่คนนี้ครับ ต้องการคนนี้ครับ คนนี้ได้รางวัลครับ ได้มาละไปเลยครับ ได้มาละ อยู่ไหน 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 คนไหน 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 อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับผมเองผมเองอยู่ไหนครับอยู่ไหนครับ อยู่อยู่หน้า summon ไหมอยู่หน้า summon ไหม ชื่ออะไรครับชื่อในเกมชื่ออะไรครับ พรุ่งนี้พี่แจกมาแล้วไหมครับแจกครับ แจกครับ อ่าอย่าลืมกดไลค์ใน YouTube พี่ด้วยนะถ้าวันนี้หนึ่งร้อยไลค์อีกครบอีกห้าสิบไลค์เอ้ยไม่เอาดีกว่าเยอะไปเยอะไปเยอะไปขออีกแปดสิบไลค์แปดสิบไลค์แจก แปดสิบไลค์แจกหนึ่งตัวแปดสิบไลค์แจกหนึ่งตัวแจกมาไลค์อีกหนึ่งตัวนะฮะ เพิ่มอีกสามสิบไลค์เท่านั้นพอ คนไหนคนไหน ผมอยู่นี่ อ่าอยู่ไหนผมหาไม่เจอ อ๋อนี่ไงนี่ไง อ่าน้องน้องมาตรงนี้น้องมาตรงนี้มาตรงนี้เดินมาหาพี่เดินมาหาพี่น้องมาเดินมาหาพี่ เออผมจะได้ให้ถูกคนนะ อ๋อไม่ใช่ แป๊บนึงครับ เอา อ๋อน้องน้องจะเดินไปไหนเล่าน้องจะเดินไปไหนเล่าจะให้ตัวเอา น้องชายเดินไปไหนเล่าน้องเดินเดินไปตรงไหนก็ได้ไปไปอยู่ที่คนน้องไปไปยืนอยู่คนเดียวก่อนดิ เออน้องเดินไปอยู่คนเดียวก่อนดิอ่า อ่านะฮะถูกคนละถูกคนยัง ถูกไหมครับ ใช่ครับใช่ครับคนติดบอร์ดมาเล่นเซิร์ฟผมนะ ใช่ครับ ค้นหาชื่อพี่แล้วไม่เจอเซิร์ฟอยู่ใน YouTube ครับเซิร์ฟอยู่ใน YouTube น้องตอบแชทก่อนครับ ถ้าไม่ตอบผมไม่ให้นะน้องต้องตอบก่อนนะครับ นะครับถูกไหมถูกไหมน้องตอบในเกมก่อนครับน้องตอบในเกมก่อนครับ ผมจะได้ให้มาดาระนะ โอเคไหมน้องตอบก่อนนะครับน้องตอบแชทก่อนนะเออใช่ไหมใช่ไหม อ่านะครับผม ตอบตอบตอบในเกมครับน้องชายตอบในเกมครับถูกครับโอเคครับ โอเคเอาไปเลยครับผมมาละเวลหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะ ผมบอกแล้วผมแจกจริง ผมบอกแล้วผมแจกจริงนะฮะ อ่า ใช่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าครับเลเวลนะ เอาไปเลยครับน้องชาย นี่ให้จริงนะใครจะหาว่าผมโม้ก็แล้วแต่ผมไม่สนใจคนโม้เขาไม่ได้ตัวคนไม่คนที่เขาเชื่อเขาได้ตัว นะ ครับผมนะประมาณนี้นะครับผม อ่ะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับน้องชายเอาไว้เรามาแจกมารักกันอีกไว้เรามาเล่นกันอีกนะครับผมได้ครับได้ครับเดี๋ยวเราจะแจกอีกฝากไปกดไลค์ก่อนต่อไปนะครับผม Star Pass เราจะออกไหมเอ่ยวันนี้ Star Pass เราจะออกไหมเอ่ยนะครับผมเจ็ดสิบไลค์ Star Pass เราจะออกไหมเอ่ยนะครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับผม นะขอบคุณครับขอบคุณครับเอ้ย จริงปะเนี่ย ให้มาละไปเรากลับได้มาละกลับมาเฮ้ย เกินปุยมุ้ย เกินปุยมุ้ย เฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบห้าได้มาหนึ่งร้อยสิบเอ็ดขอบคุณครับอยู่หน้าตู้สุ่มครับ โอเคนะฮะเราจะไปลงกันต่อนะฮะโอเคนะครับประมาณนี้เนาะทุกคนนะ